ขอฝากชีวิตไว้เซละนอง ทุกความหม่นหมอง ฝากเธอช่วยเป็นยาใจ ขอบคุณความเจ็บ ที่นำพามาพบซ้ำไว้ จากนี้ทั้งชีวิตอ้าย มอบให้เจ้าสาวงาม ตะโอย
ขอฝากชีวิตไว้ เซละนอง ทุกความหม่นหมอง ฝากเธอช่วยเป็นยาใจ ขอบคุณความเจ็บ ที่นำพามาพบซ้ำไว้ จากนี้ทั้งชีวิตอ้ายมอบให้เจ้า สาวงาม ตะโอ
สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube และ Facebook ทุกท่านทุกคนครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ครับ เป็นมื้อหนึ่ง ที่เอารถมาซ่อมนะ ซึ่งมันเสียงแต่เมื่อคืนแหละครับ เพิ่นว่าลูกปืนขาดมันแตก เข้าเกียร์บ่ได้อะดีนะที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมาย เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆไว้เบิ่งซื่อๆดอกครับ นี่คือโต๊ะของข้าพเจ้าเอง โกนหนวดโกนเครามาใหม่ หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว <laughs> แต่บ่ทันได้ตัดผม มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นก่อนสิไปตัด นี่คือบรรยากาศภายในอู่ นะครับ ในซอยเอกชัยซอย 30 ซึ่งอยู่บ่ไกลกับ บ้านพักข้าพเจ้าดอก ย่างมาก็ได้ ประมาณ 500-600 เมตรนี่ล่ะ <laughs> ฝนตกปรอยๆนิดๆนะ เดือนพฤศจิกายนแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 17 แล้ว ฝนยังบ่ทันเซาเลย กลางคืนก็บรรยากาศเย็นๆนิดนึง พอได้ชุ่มชื้น ก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนลูกปืน ขาด นะครับ ลูกปืนล้อ ลูกปืนไดชาร์จ
ฝากชีวิต
ลูกปืนขาดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ความหม่นหมอ
น้ำมันเบรก
ง ฝากเธอช่วยเป็นยา
เรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว คือบันทึกไว้เป็นหลักฐานซื่อๆดอกครับ วัตถุประสงค์นั้น
มาพบสามวัย
สิได้อ้างอิงได้ว่า
จากนี้ทั้งชีวิตอ้าย
มื้อนี้ มาเปลี่ยนแล้วเด้อประมาณซี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังมากมาย ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม
ขอฝากชีวิตไว้ เซละนอ ทุกความหม่นหมองฝากเธอช่วยเป็นยาใจ ขอบคุณความเจ็บ ที่นำพามาพบสามวัย จากนี้ทั้งชีวิตอ้ายมอบให้เจ้า สาวงาม ตะโอ